เอามื้อนี้บ่ได้ลงไปหน้าบ่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว เอา
ไปกันแล้วขึ้นมาแล้ว
ปกติคันเสาร์อาทิตย์สิอยู่บ้านแต่ว่า
บ่อยู่นานล่ะมื้อนี้เพิ่นอยากไป วัดสิริพร
เอา จังได๋ค่อยวางซั่นอยากไปวัดสิริพร เอาเพิ่นว่าจังได๋เพิ่นคืออยากไปวัดสิริพรมีแต่พญานาคเท่านี้อยู่หั่นบ่มีหยังนี่
ถามมันดู ถามมันดูเพิ่นอยากไปหยัง
อยากไปหยังลูก
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระ โอ้ย น้อยๆก็รู้จักอยากไปไหว้พระตัวนี้ ผู้ใดล่ะสิพาไปไปนำบ่ไปนำพ่อบ่นี่ไปบ่
จะไปดึงไหมหรอ
ฮะไปบ่เดี๋ยวสิพาไปนั่งรถตู้ไปนำกันนี่ไปบ่
นั่งก่อน นั่งดีๆ
ให้ยายไปนำนี่ยายก็ไปนำนี่
เว้ากันดีๆ เอาเว้ากันดีๆเร็ว
ไปบ่
ไปบ่ ไป
เออน่ะเห็นบ่
จ้าได้ไหม เขาเนี่ย เขาเนี่ยคือจ้าจ้ะ
ว่าจังไดเพิ่นวางเลยคือคิดว่าอยากไป ไห
จักแล้วมันว่าเมื่อวันเสาร์พาไปเด้อพาไปไหว้พระเด้อ
ว้พระ เราจะมาเหิง
เอาแต่วันมือพุ่นละงานมันเกิดแล้วพุ่นละ
โอ้งานวันเกิดแล้วเอ้า
เพิ่นว่า คันพบวันเสาร์วันอาทิตย์ย้ายพาไปเขามันแดดมันบ่ใช่ว่าไงไปแน่บ่ไปแน่ เพิ่นว่าจั่งซี้ สิพาไปอยู่เห็นน่ะ เมื่อมื้อนี้ฝนขึ้นตกเห็นน่ะ
คือว่าวันเกิดนั่นคือว่าวันเกิดไอ้
แต่วันเกิดเพิ่นน่ะ
วันเกิดคือว่าผีน้อยก็มานั่นนำบ่ ผีน้อยก็มากินเค้กนำบ่
พี่น้อยมาไป
เว้าสู่ฟังนั่นล่ะ
เอา
บ่
มาจังได
ชวนฟังแหน่มันมาจังได
ผีน้อยมาอยู่ไสผีน้อยมากินเค้กนำนั่นผีน้อยมาทางไหนมาแต่ไส
ทางหน้า
มาทางหน้า
แล้วมากินอยู่ไสบัด
มากินอยู่ไส
อยู่บ้าน
มากินอยู่บ้าน หาให้ผีน้อยกินน้ำบ่เค้กน่ะ
หา
หาอยู่บ่ผีน้อยมากินอยู่ที่เนาะ
มา
น่ะเห็นบ่ เป็นหยังมื้อนี้คือสิอยากไปไหว้พระอยู่ วัดดอนก่อยศรีธิพร นะ
อยากได้หยังอยากไปหยัง
อยากได้ไข่
โอ้อยากได้สอย
ซอยอีหยัง
พระหรือสอยพญานาค
แต่พญานาค
โอ้อยากได้สอยพญานาค
มันมีอยู่ตรงนี้หั่น บ่มันมีอยู่บ่
มี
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 ข่อยก็บ่รู้ว่ามีบ่มีคือกันแต่ว่าแกว่ามีข่อยก็สิว่ามีนำนี่ล่ะคือแก
ตัวย้ายไปหันย้ายบ่เห็น
คือผีน้อยมาบอกแล้วว่ามันมีอยู่หั่นก็บ่จัก
ผีน้อยพาว่าสมคือตั้งเว้าคือเดาไปบ่
มันก็มีอยู่ที่เคยไปอยู่
โอ้มันก็มีอยู่เคยไปอยู่
ผีน้อยสิไปนำบ่นี่
ไป
ผีน้อยสิไปนำบ่
มันตามหลังนัดไป
โอ้มันตามหลังไปผีน้อยสิไปจังไหนล่ะผีน้อยผีน้อยสิหายตัวไปนำบ่
แม่น
เพิ่นสิให้ไปนำบ่ล่ะวัดเพิ่นสิให้เข้าบ่
บ่เข้าจังได๋
สิได้เขาวัดบ่ได้ไปนะ
ผีนั่นดิ
ผีเขาได้เขาบ่ เฮ้อมันสิถ่ายอยู่ไสน่ะ
อยู่หน้าประตู
แม่ง
โอ้ผี กีตาอยู่ในประตู
ถ้าว่ามึงปั่นให้ผีเขาบ่ได้ได้มึงปั่นผี
วัดกันผีเขาบ่ได้ แม่นอยู่บ่ล่ะ
จังหวะบ่จักแล้ว
แต่แม่นตัว
ก็แม่นตัว ตอนนี้มันน่าบอกจังไดเลขนะ
เอาละ เอางวดนี้บอกแล้วบ่
บอกไป
บอกแล้ว
งวดนี้ผีน้อยมาบอกไปลูก
บอกแล้ว
แน่
บอกจังไดเอา
แม่นแล้วที่บ้าน พี่น้องมาบอกผีน้อยมาบอกว่าไงเลขในงวดนี้ลุง
ใหญ่ น้องมาบอกเด้อ
บอกตัวใดลุง
12
ฮะ
12
ยกขึ้นมือดู ทางใดเอาหนึ่งเอา
นี่นี่กะ
ใส่ก่อนเบิ่งดูเฮียนไหน
เอาเห็นนั่นขึ้นก้อนเอาขึ้นก้อน
ใส่เบิ่งดู
นี่
นี่ เดี๋ยวนะสู้มือไว้
มันบอกวางสั่นวะ
แม่น
เอาสู้ขึ้นสูง
นี่สูงแล้ว
บอกหนึ่ง วันนี้มาสองสามวัน
แม่
ผีน้อยสู้มือนะบ่ผีน้อยน่ะ สู้มือบอกบ่คือบอกที่ตัวเลข
บอกกับตัวเลข
บอกว่า12
แม่น
โอ้
มันเคยออกอยู่บ่เลขจังซั่น
โอ้ย
คือล่ะ
ไม่สิอยู่ต่ำคักแต่เนาะเลขบาดนี้
ต่ำเลย มันบอกวางสั่นสมบ่
แม่น
งวดวันหนึ่งว่า งวดวันหนึ่งว่า7 9จะย่างยุดจะรัก7เด้ล่ะ7ลักนี่บ่เคย
บ่หลุดดอก
มันบ่หลุดดอกเนาะ
อันนี้เฮาบ่สองเฮาก็เอาหนึ่งไว้แล้วมันบ่ มันยังมันให้
พี่น้อยบอก12หรือ21
12
12
อยากจะของเก่า
ถือระบาด
ของเก่า
งวดนี้ฟันเละ
คือต่ำให้เนาะ
เอาให้ดังระเบิดคือเก่าบ่
พี่น้อยว่าจังได๋มาบอกเลขแล้วบอกว่าดังระเบิดบ่งวดนี้ บ่
ค่อย
บ่เว้า
กลางกลาง
กลางๆบ่บอกว่าดังระเบิด แต่ว่าบอกว่ากลางๆก็แปลว่าให้ชื่อให้พิจารณาวันต่อไปเนาะ
ตัวมันขึ้นทั้งลงทั้งเนาะมันบ่
ก็พิจารณาเบิ่ง
เขาให้ตรงสีแล้วมันบ่
โอ้ พี่บอกพี่น้อยขอหวยเล่าพี่น้อยเนี่ยเด้อลูกเด้อ หวยเล่าอาทิตย์หนึงมันออก3เที่ยบอกพี่น้อยบอกว่ามาบอกหวยเล่าแน่ FC เพิ่นบอกว่าอยากได้หวยเล่า นั่น พี่น้อยรู้จักหวยเล่าบ่ ชื่อรู้จักเลขเล่าบ่
ถามน้องมึงเด้อ
ถามมึงเด้อ
รับตาดู
ถามพี่น้อยมึงเด้อ
รับตาเห็นพี่น้อยบ่นี่
เห็น
ใส่พี่น้อยอยู่รอนี่อยู่บ่ได้
รับตามึงอยู่หม้องไหน
อยู่เงี้ยเฒ่า
โอ้พี่น้อยอยู่เฮียนยายเฒ่าว่าซั่นพี่น้อยก็มาอยู่นำนี่ซุมื้อซุเว้นมาอยู่เฮียนยายเฒ่า อย่าลืมขอหวยลาวให้ FC เฮาแหน่เด้อ FC ได้โชค FC ที่ ซื้อเสื้อผ้าให้พี่น้อยพี่น้อยมันอยากได้หยังก็พี่น้อยมาบอกเลขนะ
เสื้อผ้า
อยากได้เสื้อผ้า พี่น้อยมันบ่นุ่งส่งเลยเดี๋ยวนี้มีส่งนุ่งไปพี่น้อยน่ะ ยังบ่มีอยู่ บ่มีไผเฮ็ดบังสกุลให้จักเที่ยก็เลยสิบ่ได้
มันบ่มีพ่อมีแม่บ่พี่น้อย อ้าว
แม่นอนกระตายไปแล้ว จะได้ยิง
ว้ายว่าสักที
นะ
เอาอีหลีดิ
พี่น้อยแม่นก็ตายแล้วตุไลยิงมันน่ะซั่น
โอ้โห
ไปโทษที ยิงปืนเล่นถือผีสมบ่
อีนี่
เห็นแต่ตุไลแหละว่า ไล่ยิ่งอยู่หั่นสิแม่นอีหลีบ่จักคือ
มันบ่อยู่ที่เหมือนเนาะที่เฮาเอากันบ่
แม่นบ่อยู่นี่ ตุไลยิ่งตายแล้วว่าซั่น
มันนี่ถือผีเดียวกันบ่
เอ้าผีจะไหนมาตายได้หลายเที่ยแต่เดียว
ตายตัว
บอก
คือดวง
ตายแต่บ่มาจากเทียเนาะ
จิตก็ดับได้คือกัน บ่แม่นว่าสิกายหยาบดับได้อย่างเดียวจิตก็ดับได้
บัดนี้มื้อเช้านี่นกฮ้องตัวใดเกาะ
13
มันวางไหนนกน่ะ ฮะ นั่งอยู่หน้าบ้านนี่
บ่
แม่ฉันโอ้ยนกตัวนี้คือบอกเลขคือบอกมันสี่
บ่ เอ้า
หัวขนมื้อเช้านี่โอ้ยบอกตัวใดได้ว่านี่เนาะ แม่ได้ยินบ่นี่บ่ยายเฮ็ดแนวกินอยู่บ่
ได้ยินว่าจังไดล่ะน้อง
มันได้ยินวางไหนนกน่ะมันวางไหน
13
13
นกห่วง
บ่
นกของหน้าบ้านนั่น้
โอ คือบอกเลขเป็นแต่ออกยากแต่เนาะนกนี่เนาะ
แต่ว่าก็ได้เอาขึ้นไปเรื่องสั่นนั่นเนาะ นั่งเล่นอันนี่หน้าบ้านนี่วะนั่งผู้เดียวมัน ก็ว่าโอ้ยนกตัวนี้คือห้องสั่นวะห้องบอกเลขตัวนี้มันบอกตัวใดเนี่ย มันว่า13มัน
เคยเห็นจักเที่ยบ่พญานาคอยากได้สร้อยมาห้อยคอน่ะเคยเห็นบ่
ใช่
เคยเห็น เห็น เห็นในฝันบ่หรือเห็นจังได
เห็น
เห็นอีหลีนี่บ่
เห็นตัวจริงหรือเห็นในฝัน
เห็นตัวจริง
เห็นรูปปั้นบ่
แม่น
ฮะ
มันเป็นแนว
เห็นรูปปั้น
เห็นรูปปั้นโอ้
ยายคือว่าเห็นนะเสียน
เดี๋ยวตัวจริงพญานาคเคยเห็นจักเที่ยบ่ตัวเป็นวิญญาณคือผีนี่เห็นบ่
บ่เคยเห็นเห็นแต่หน้าเหมือนจู
เห็นแต่น้ำหยังก่อน
จ้ะ
เห็นน้ำหยังเกาะ
เห็นน้ำหยังก่อนลูก
เห็นแต่น้ำประตู
โจ้
เห็นแต่น้ำประตู
มักโจ้
เห็นแต่น้ำบักโจ้
มักโจ
เห็นแต่น้ำบักโจ้
อีหยัง
ดูได้หนังไหม
บัก
โอ้ยหนัง
โอ้
โอ
เห็นแต่อยู่ในหนังน้ำบัก
้
โอ้
โจ้โอ้ยน่ะอ้วน
หนังบักโจ หนังนะบักโจ
เออ มันจะได้หนังนะบักโจ้ที
มันวางสัน
น้องมาแต่จากมือแล้วน้องน้องพี
น้องมาจากเมือง
น้องมาบอกได้จังมื้อละ จะ
จำไม่ได้
ยังไม่ได้
น้องมาบอกจะขึ้นไหนขึ้นไหน
จำไม่ได้
แล้วมันเกิดเนี่ย
โอ้หลังวันเกิด
มันเกิดวันที่18มั้ง
18เนาะ
มันบอก มันคือ21
18 19 20 21 กำลังวันเกิดมากก็คือ
มันบอก 21
จักสองสามมื้อนี่ล่ะ
เพราะว่าจำได้อยู่
เนาะ
มือขึ้นบอกได้ซ้ำได้ซ้ำไว้ไทยอยู่มันว่าบ่ให้บอกคนเรียนได้ว่าฐาน FC ว่ากันว่า
โอ้ยังบ่ให้บอกคนคือยังบ่บอกให้บ้าน
บ่ต้องปล่อยไผบ่ต้องเว้าว่าย่ายว่าอย่าปากหมาก
อย่าฟ้าปล่อยไผแต่ปล่อยให้ FC
เพิ่นว่าให้ FC มาก่อนซั่น มันดังนั่นว่าเห็นบ่บ่ถึงนั่นเลย
บ่ บ่
มันเป็นหยังคือไปจังซั่นหมู่ว่างั้น มันคือหนีเก่า หนีเก่าลากหกก็บ่อยู่มัน
โอ้ก็ยังลงมาแต้มหนึงอยู่
ลาก ยังมาแต้มอีกตั้งหามัน
ว่าที่
ซื้อที่67ก็ซื้อ
เอาไอ้ตู้พอสวนเราถือเสยเนาะ เราปีนเก้ามาเป็นหกมันมาหลังจากปีนเก้ามาเป็นหกแล้วนะ เราบอกว่าผีบอกหน ผีบอกหนเราก็มาซื้อลดลงมาอีกหกนะลงมาเปลี่ยนห้าเราซื้อ75 เพราะว่าเลขมันยืนเจ็ดแล้วว่า
ดวงเนาะ ฮะ เอียงก่อนเพิ่นดวงดีเนาะคือว่าเพิ่นดวงดี
เอาละพี่น้อยว่ามั่นใจซ้ำใดงวดนี้ เนาะอันนี้แปลกมันดีไหมมัน พี่น้อยสิมาย้ำอีกบ่บัดนี้ลูก
มันสิมาอีกวะ
พี่น้อยว่าสิมาย้ำให้อีกบ่คันมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังพี่น้อยว่าสิมาย้ำบ่ บ่
ให้ออกเลข
ฮะ
ให้ออกเลขเสร็จแล้วก็ออกเลขใหม่
โอ้
ให้ออกเลขใหม่ก่อน
นั่นเลยออกแล้วออกแล้วก็บอกหวดใหม่ เพิ่นเว้ากินอันนี้
เพิ่นว่าว่าเปลี่ยนเด้อเพื่อนพี่น้องครับเพิ่นบอกว่า
เว้าบ่เป็น ออกเลขนี่
ถ้าเลขนี้ออกแล้ว
ออกเลขใหม่
ถ้างวดนี้ออกแล้วนะงวดหน้าเขาสิมาบอกอีก
เขาบอกแค่หวดละเที่ยเท่านั้น
อืม
แม่นบอกคือก่อนของหวดเดียว
อืม
95 97 97อยู่บวกมันอะไร
อืม บอกตัวเดียวโคโล
อันนี้ก็12 12มันเป็นจังไดเลข12มันบ่เคยออกเที่ยใหญ่วันบ่เคยมีดอก บ่เสียก็อย่าเสียกันบ่ซื้อก็บ่มีหยังดอกกัน
เอา 12
ก็ว่าผีเจ้าของบ่คือผีสลากที่เห็นว่า
อืม
ว่ายไปออกว่านเถียงกัน ก็สร้างหน้าได้จังซั่นฮะ
อืม
ผีน้อยบอกจังซั่นมันว่า
เอา
มันสิมีอยู่จังซี่
ฮะ
มันเคยออกเคยมีบ่เคยออก12เที่ยเลย
อ๋อเลขออก12 21ก็มี
นั่นคือไปต่ำๆลองเบิ่งเนาะ
เป็นไปได้เบิดละเลขเนาะ
ลองเบิ่งเลขมันเฮาก็บ่เห็นทุกคนเนาะ
มีความ
เสียหูอันแก้วตาที่เพิ่นเขาบ่เห็นน้ำเฮาบ่เฮาก็เห็นเขากันเขาสิมาบอกกันตัวใดก็
บ่ฮู้แล้วเนาะเฮาก็ได้
บ่ฮู้เขา
ผู้อื่นสัมผัสบ่ได้แก่อาจสิสัมผัสได้แม่นบ่ซั่น
เฮาก็บ่รู้แม่นบ่ มันเขามันกันยามฝันนี่บ่ล่ะมันเป็นมาเขาน้ำแบบนี้มันเขายามฝันมันขึ้น ก็ได้ยามผีเขาค่อยมาถามกันค่อยยินบ่
เดี๋ยวมื้อนี้สิไปวัดดอนกอยสิริพรนำกันเดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้องสิสัมผัสอีหยังเดี๋ยวสิให้น้องจุดธูปลองเบิ่งเนาะจุดธูปขอโชคขอชัยเบิ่ง
ลองมึงก็
ขอโชคขอชัยอยู่วัดดอนกอยสิริพรเบิ่ง แต่เก่าก็เลขอยู่หั่นเข้าบ่น้อยงวดดิแต่บางที่เพิ่นอยากไปหันสาเหตุหยังเพิ่นที่เพิ่นอยากไปหันมันต้องมีที่ไปที่มาไป
มันคือแอวไปติ
เป็นหยังคืออยากแอวไปวัดสิริพรซั่นนี่เดี๋ยวนี้ นะ สาเหตุเนี่ยต้องมีที่ไปที่มาไปหันอาจสิไปสัมผัสได้เลขได้เบอร์อยู่หันกับบ่แน่ นะ
แม่น
อย่าลืมขอโชคนำเพิ่นเด้อลูกเด้อเดี๋ยวอีหลาจุดธูป บอกเอาเลขก้องมึงเด้อถ้าจะได้เลข3ตัวฝาก FC เฮา เอาบัดนี้ครับสามีตัวเตรียมตัวไปนี่
เตรียมแล้วมันนุ่งสิมันบ่มา
ว่า
เข้านุ่งให้ดีกว่ามา
เอาเตรียมตัวแล้วก็ไปทั้งตัวบัดนี้ที่นี่ เอา
พ้อกันอยู่วัดสิริพรเนาะค่ะ